เราถึงแม้เอ่อช่องเราถึงแม้ว่าจะเป็นช่องเล็กๆ แต่วันนี้เรามีเอ่อช่างภาพส่วนตัวในการถ่ายเอ่อวิดีโอคลิปของเรานะจ๊ะช่างภาพชื่ออะไรคะ
โอเชนคร
ต้องหันไปกัล้องตรงนู้นค่ะโอชื่ออะไรคะเอามาทางนี้สิหันหน้าเฉยๆ
บ
หันหน้ามาหันกล้องไป
ลูก หันหน้าเฉยๆบอกว่าชื่อโอเชน
ชื่อโอเชนครับ
เออนี่เห็นไหมเรามีช่างกล้องนะจ๊ะขอบอกนี่จากกำลังผัดน้ำเครื่องอยู่นะคะ เอาหนึ่งนาทีเด้ออันนี้เราของเราหยุดก่อนปุ๊บเดี๋ยวของเราจะนานไปเดี๋ยวให้ลูกอาจถ่ายถ่ายเอ่อช่างกล้องเอ่อมือสมัครเล่นก่อนนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวนะของเราอย่าเพิ่งกดนะของเราเพราะของเรามันห้าสิบเจ็ดแล้ว
ผู้ช่วยแอบอยู่โน้น
โอ้ย
นี่เราลงผัดเครื่องแล้วนะจ๊ะ เห็นไหมเราเราเอ่อต้องเอ่อมีทีมงานนะจ๊ะของเราอ่ะ เห็นไหมคะนี่จ้ะ
หมวกช่างกล้องรู้สึกเท่มาก
เลิศเลิศหมวกช่างกล้องหมวกช่างกล้องนำนำเข้าจากประเทศอะไรคะอะไรเงี้ยอ่ะรีกดกดก่อนแล้วลูกกดปุ๊บอ่ะ นี่จ้ะเราผัดเครื่องอยู่เด้อ นะคะ
อันนี้เป็นหม้อใหญ่ระวังหม้อหงายเงียบนะ
อืมมันตั้งมันได้อยู่นะจ๊ะนี่อ่ะเดี๋ยวเราผัดเครื่องก่อนนะ
อ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะตากล้องโบกมือหน่อยลูกตากล้อง
สุดท้ายแล้ว bye bye เร็วๆเรา bye bye ก่อน
โบกมือหน่อย
bye bye ทำงานกันต่อนะจ๊ะ